สวัสดีครับพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่องสัประยุทธ์ทะลุฟ้าดำเนินมาถึงเล่มที่ 34 ในบทที่ 3 นะครับความเดิมจากตอนที่แล้วเซียวเหยียนของเราก็กำลังได้รับ ถ่ายทอด เลือดนะครับ ของ เซียวเสวียนนะครับของตระกูลเซียวกลับคืนมานะครับแล้วก็ได้เลือดของสวินเอ๋อไปด้วยนะแล้วก็มีของ มังกรบรรพกาลกับ ไอ้หง อสูรฟ้าอีกนะโอ้โหมันจะล้ำลึกเกินไปแล้วเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามรับฟังกันต่อได้เลยนะครับ บทที่ 3 เซียนยุทธ8ดาว ขั้นสุด น้ำเลือดสีแดงม่วงเป็นสายพรั่งพรูจากวงกลมนั้นตามด้วยค่อยๆจับตัวกันไม่ถึงอึดใจก็กลายเป็นผลึกทรงข้าวหลามตัดสีแดงม่วงขนาดเท่าหัวแม่มือก้อนหนึ่งอย่างเงียบเชียบจากนั้นลอยสูงขึ้นและแปรสภาพเป็นลำแสงสีแดงม่วงยิงเข้าตำแหน่งหัวใจของเซียวเหยียน ทันทีที่ผลึกสีม่วงแดงก้อนนั้นเจาะเข้าร่างเซียวเหยียนสะดุ้งเฮือก แต่ดีที่แม้กองผลึกนั้นและดูเสมือนจริงทว่ามันกลับหยุดนิ่งหลังทะลวงเข้าสู่ตำแหน่งหัวใจจากนั้นเปล่งรัศมีสีแดงม่วงออกมาทำให้หัวใจเต้นแรงขึ้นคลืดพริบตาที่ผลึกสีแดงม่วงก้อนนั้นเจาะเข้าหัวใจสระโลหิตรอบกายก็ปะทุขึ้นละอองโลหิตสาดกระเซ็นอวนฟุ้งไปครึ่งตำหนักสวินเอ๋อนั่งขัดสมาธิริมสระละอองโลหิตที่แพร่กระจายมาพลันสลายไปเองก่อนถึงรัศมี5 ฟุตรอบกายแต่สายตาของนางกลับมิได้เคลื่อนย้ายยังคงจับนิ่งบนร่างเซียวเหยียนที่หลับตาแน่นกลางสระสองมือนวลผ่องบีบแน่นเพราะความเครียดเกร็ง ฮู เซียวเสวียนด้านข้างระบายลมหายใจยืดยาวในดวงตากลับเต้นระลิกด้วยประกายลิงโลดฝ่ามือเสียดสีกันอย่างแรงพึมพำด้วยความตื่นเต้นสำเร็จแล้วสำเร็จจริงด้วย ผู้อาวุโสเซียวเสวียน เห็นท่าทางดีอกดีใจของเซียวเสวียนหัวใจที่บีบเกร็งของสวินเอ๋อค่อยผ่อนคลายรีบร้องเรียกได้ยินเสียงเรียกของสวินเอ๋อเซียวเสวียนคืนสู่ความเยือกเย็นส่งยิ้มให้นางกล่าวอย่างปลอดโปร่งโล่งใจ สำเร็จแล้วสายโลหิต3ชนิดหลอมรวมกันอย่างราบรื่น ได้ยินคำยืนยันของเซียวเสวียนใบหน้าที่เครียดเกรงมาโดยตลอดของสวินเอ๋อพันผุดรอยยิ้มหวานละมุนศิลายะที่กดทับกลางใจก็ร่วงพลอก1 เดือนผ่านมานี้เกิดความผันผวนมากมายเหลือเกินแม้แต่นางซึ่งเป็นคนเข้มแข็งยังอกสั่นขวัญผวาในความผันผวนเหล่านั้นพลาดเพียงนิดเดียวผลสุดท้ายย่อมสาหัสจนไม่อาจทานทน เซียวเสวียนปาดเหงื่อเย็นบนหน้าผากสวินเอ๋อวิปริวิตกเขาใหญ่ไม่ใช่กระวนกระวายเช่นกันเซียวเหยียนเป็นความหวังหนึ่งเดียวของตระกูลทายาทโทนคนนี้เซียวเสวียนให้ความสำคัญยิ่งกว่าใครทั้งปวงหากเซียวเหยียนเกิดเหตุร้ายอันใดขึ้นที่นี่เขาคงกลายเป็นคนบาปของตระกูลเซียวจริงๆ สายโลหิตหลอมประสานสำเร็จแต่เนื่องจากสายโลหิตตระกูลกู่กับสายโลหิตของมังกรมีอยู่ไม่มากฉะนั้นพลังแห่งสายโลหิตชนิดใหม่นี้ไม่มีทางไหลเวียนทั่วร่างเซียวเหยียนจึงต้องนำสายโลหิตกลุ่มนี้วางไว้ในส่วนลึกของหัวใจค่อยๆบ่มเพาะไปจนกว่ามันจะไหลเวียนทั่วร่างเซียวเหยียนได้ ดังนั้นถึงเรียกว่าลุล่วงอย่างแท้จริง ส่วนทะลุถึงระดับเทพยุทธและเคลื่อนสู่ขอบเขตเจ้าจักรวาลยุทธที่พันปี ไม่เคยมีใครไปถึงได้หรือไม่นั้น คงต้องขึ้นอยู่กับวาสนาของเซียวเหยียนแล้ว เซียวเสวียนมองดูเซียวเหยียนกลางสระพลางอธิบายช้าๆ สวินเอ๋อผงกศีรษะ พลังสายโลหิตชนิดใหม่นี้แม้มีปริมาณไม่มาก แต่อย่างน้อยยังสามารถก่อเกิดเมล็ดพันธุ์ และตอนนี้เมล็ดพันธุ์ได้เพาะลงดิน สิ่งที่ต้องการก็คือรอเวลาที่เมล็ดพันธุ์เม็ดนี้เติบโตเป็นไม้ใหญ่ระฟ้า ถึงตอนนั้นทั่วทั้งมหาพิภพโต้ฉีจะต้องสะเทือนเลื่อนลั่นเพราะเขา ถัดจากนี้ก็แค่รอให้เขารับสืบทอดพลังของข้าทั้งหมด น่าจะใช้เวลานานพอสมควร เช่นนี้เจ้าก็สงบใจฝึกปรืออยู่ที่นี่เถอะ ตรงนี้มีพลังงานหนาแน่นที่สุดในสุสานสวรรค์ ฝึกปรือที่นี่จะได้รับผลสัมฤทธิ์ที่ไม่เลว เซียวเสวียนมองสระโลหิตแวบหนึ่ง ตรงส่วนลึกของสระมีพลังงานเข้มข้นไหลสู้เข้าร่างเซียวเหยียนไม่ขาดสาย แสดงว่าเซียวเหยียนกำลังเริ่มต้นดูดซับพลังที่เขาเก็บรักษาเอาไว้ สวินเอ๋อพยักหน้าเบาๆสายตานิ่งมองเซียวเหยียนกลางสระอยู่นาน หลังไม่พบสิ่งใดผิดปกติ ค่อยๆวางใจและหลับตาเข้ายานอีกครั้ง เห็นสวินเอ๋อเข้าสู่สภาวะฝึกยาน เซียวเสวียนระบายยิ้มพึมพำเบาหวิวขณะมองไปที่เซียวเหยียน เจ้าหนุ่มนี่เสน่ห์แรงดีจริงๆ เซียวเสวียนในฐานะที่เคยเป็นประมุขตระกูลเซียว ย่อมแจ่มแจ้งอย่างยิ่ง คนของตระกูลบรรพกาลที่มีสายโลหิตชั้นเทพ ปัญญาความคิดจะค่อยๆลึกซึ้งตามการเจริญเติบวัยตามการเจริญวัย และภายใต้ความลึกซึ้งนี้ คนเหล่านี้แทบจะหมดความรู้สึกต่อเพศตรงข้าม ฉะนั้นสวินเอ๋อยินดีทุ่มเทเพื่อเซียวเหยียนถึงขั้นนี้ เขาจึงอดแปลกใจไม่ได้ ทว่าเขากลับหาทราบไม่ ความผูกพันของทั้งสองเริ่มงอกงามมาตั้งแต่อายุยังเยาว์แล้ว หลังการแก้ปัญหาเรื่องสายโลหิตในกายเซียวเหยียนเรียบร้อย เซียวเสวียนก็หยุดมือ จากนั้นถัดมาเรื่องของเซียวเหยียนก็เป็นเรื่องของเซียวเหยียนล้วนๆ หากเขายังช่วยต่อ นั่นจะกลายเป็นดึงต้นกล้าเร่งโต ซึ่งไม่เป็นผลดีต่อเซียวเหยียนแต่อย่างใด ก็เหมือนกับที่เซียวเสวียนบอก การดูดซับพลังต้องใช้เวลาค่อนข้างนาน และในระหว่างนี้สวินเอ๋อที่ร่างกายค่อนข้างอ่อนแอเพราะการเสียโลหิตไปจำนวนหนึ่งก็เข้าสู่สภาวะฝึกยานอย่างรวดเร็ว ทั่วทั้งตำหนักตกสู่ความวิเวกอีกครา แต่ดีที่บรรยากาศเช่นนี้เซียวเสวียนคุ้นชินมานานแล้ว จึงไม่ได้รู้สึกเงียบเหงา และภายใต้สภาพแวดล้อมอันเงียบสงัดนี้ กาลเวลาไหลผ่านไปไวยิ่งไปไวยิ่งพริบตาเดียว1 ปีร่วงพ้น ในเวลา1 ปีนี้ เวลาส่วนใหญ่ของสวินเอ๋อจะหมดไปกับการฝึกยาน ที่นี่เป็นแหล่งพลังงานหนาแน่นที่สุดของสุสานสวรรค์ ฉะนั้น1 ปีนี้นางได้รับดอกผลไม่น้อย ไม่เพียงพลังงานแห่งสายโลหิตฟื้นฟูกลับมากว่าครึ่ง แม้แต่กลิ่นอายยังทวีความแข็งแกร่ง แน่นอนมาถึงระดับชั้นอย่างนาง การเลื่อนขึ้นของระดับพลังฝีมือจะเป็นได้อย่างเชื่องช้า อย่างน้อย ขณะอยู่ในสุสานสวรรค์นี้ กลับเร็วขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ช่วงที่ออกจากยานเป็นครั้งคราวสวินเอ๋อจะพุ่งความสนใจไปที่เซียวเหยียนกลางสระใน1 ปีนี้เซียวเหยียนไม่มีวี่แววลืมตาสักนิดพลังงานที่เข้มข้นสุดขีดเหล่านั้นก็ราวกับไม่มีที่สิ้นสุดหลั่งไหลเข้าในร่างไม่ขาดตอนแต่ถึงจะเป็นเช่นนั้นกลิ่นอายของเซียวเหยียนกลับจอดนิ่งอยู่ที่เดิมไม่มีทางสูงขึ้นสำหรับเรื่องนี้สวินเอ๋อกลับไม่รู้สึกแปลกใจเพราะนางทราบรอเมื่อพลังงานกลุ่มสุดท้ายเข้าสู่ร่างเซียวเหยียนนั่นถึงจะเป็นเวลาปะทุอย่างแท้จริง ส่วนเซียวเสวียนใน1 ปีนี้เขาไม่ได้เยี่ยงย่างออกจากสระโลหิตแม้แต่ครึ่งก้าวเห็นสระโลหิตเริ่มใสกระจ่างขึ้นทุกทีภายใต้การดูดซับของเซียวเหยียนรอยยิ้มบนหน้าเขายิ่งเด่นชัดอย่างไรนี่ก็เป็นทรัพย์สินชิ้นเดียวที่เขาจะยกให้เซียวเหยียนได้ สระโลหิตใสขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งเซียวเหยียนแช่อยู่ในนั้นได้1 ปีครึ่งสีแดงเลือดกลุ่มสุดท้ายก็มาลายหายในที่สุดขณะนี้น้ำในสระหวนคืนสู่ความใสสะอาดเหมือนเมื่อตอนที่เซียวเหยียนเพิ่งมาถึงสถานที่แห่งนี้ เมื่อพลังงานกลุ่มสุดท้ายในสระโลหิตหลั่งไหลเข้าร่างเซียวเหยียนเซียวเสวียนและสวินเอ๋อที่อยู่ริมสระราวกับรู้สึกได้กระนั้นทั้งคู่ลืมตาแทบจะพร้อมกันสายตาจับจ้องเซียวเหยียนที่หลับตาแน่นอยู่กลางสระ ภายใต้การจับตามองของทั้งสองคนเซียวเหยียนยังคงปราศจากความเคลื่อนไหวแม้กระทั่งลมหายใจยังสม่ำเสมอดังเดิมแต่เซียวเสวียนและสวินเอ๋อที่มีพลังฝีมือระดับใดมีหรือจะสัมผัสไม่ได้ถึงพลังงานสุดสยองที่ปะทุขึ้นราวกับภูเขาไฟในกายของเซียวเหยียน คือ ความเงียบดำรงอยู่ราวครึ่งชั่วโมงน้ำในสระที่สงบนิ่งไร้คลื่นจู่ๆเหมือนทุ่นระเบิดใต้น้ำปะทุพุ่งเสียบพลัน เสาน้ำใหญ่มหึมาพวยพุ่งแล้วสาดเทลงมาจากกลางฟ้าราวกับหาพิรุณสำหรับหาฝนเหล่านั้นเซียวเสวียนและสวินเอ๋อหาไม่ได้ให้ความสนใจยังคงจ้องเขม็งบนร่างเซียวเหยียนตาไม่กระพริบ กลิ่นอายของเขาเริ่มพุ่งสูงขึ้นแล้ว พ่วงฉับพลันเซียวเสวียนสะกดสายตาแน่วนิ่งพลางพึมพำคลืดสิ้นเสียงเซียวเสวียนกลิ่นอายล้ำลึกโอฬารขุมหนึ่งปะทุพุ่งจากร่างเซียวเหยียนตามติดด้วยกลิ่นอายนี้เริ่มโหมทวีขึ้นด้วยความเร็วที่น่ากลัวสุดขีด6 ดาวขั้นสุด7 ดาว7 ดาวขั้นสุด8 ดาวเซียวเสวียนและสวินเอ๋อรับรู้ถึงกลิ่นอายที่สูงขึ้นพรวดพราดประหนึ่งประทะลุปล้องไม้ไผ่สีหน้ายิ่งเคร่งขรึมในทุกขณะ9 ดาวแล้ว เวลาไม่ถึง10 นาทีกลิ่นอายของเซียวเหยียนก็ทะลุจาก6 ดาวขั้นสุดขึ้นมาถึง9 ดาวนำซ้ำยังไม่มีทีท่าจะหยุดยั้ง ใกล้จะถึง9 ดาวขั้นสุดแล้วเวลาผ่านไปอีก2 นาทีบนหน้าสวินเอ๋อปรากฏเขาลอยวิตกกังวลขึ้นอีกครั้งหากกลิ่นอายของเซียวเหยียนหยุดนิ่งตรงจุดนี้เกรงว่าโอกาสเลื่อนสู่ระดับเทพยุทธในอนาคตคงจะน้อยยิ่งกว่าน้อย เซียวเสวียนกลับค่อนข้างเย็นเยือกมีเพียงหัวคิ้วขมวดเล็กน้อยเขาบ่งชัดว่าเขากระวนกระวายเช่นกันภายใต้การจับตามองของเซียวเสวียนและสวินเอ๋อกลิ่นอายของเซียวเหยียนค่อยๆทบทวีขึ้นถึงระดับเซียนยุทธขั้นสุดที่เซียวเหยียนหากเป็นเช่นนี้ต่อไปท่านจะจอดนิ่งอยู่ที่ระดับชั้นนั้นชั่วชีวิตแล้ว ในตาสวินเอ๋อเป็นประกายร้อนลนมือนวลผ่องบีบแน่นสีหน้าเซียวเสวียนยามนี้ตึงเครียดไม่แพ้กันหากเซียวเหยียนหมดปัญญาต้านทานความเย้ายั่วของการยกระดับพลังฝีมือเช่นนั้นความสำเร็จของเขาก็จะยุติลงแต่เพียงเท่านี้กับแค่พละกำลังที่ได้มาโดยง่ายตรงหน้าก็หน้ามืดตามัวจนขาดสติยั้งคิดเช่นนั้นความสำเร็จในภายภาคหน้าคงไม่มีดีเลิศไปถึงไหน เซียวเหยียนเจ้าคือความหวังสุดท้ายของตระกูลเซียวแล้วอย่าทำให้ข้าผิดหวังเป็นอันขาด นอกสระโลหิตเซียวเสวียนและสวินเอ๋อจ้องมองเซียวเหยียนเขม็งสีหน้าเต็มไปด้วยความเครียดเกรง เซียวเหยียนอย่าเผลอใจไปกับความเย้ายวนตรงหน้าเด็ดขาดเซียวเสวียนกำมือแน่นพึมพำไม่ได้หยุด เปรี้ยงขณะเซียวเสวียนงึมงำพลันเสียงทึบๆดังขึ้นในกายเซียวเหยียนตามด้วยทั้งคู่แลเห็นใบหน้าเขาจู่ๆเปลี่ยนเป็นสีแดงม่วงขณะเดียวกับกลิ่นอายที่โหมทวีอย่างดุเดือดในตอนแรกเริ่มลดลงอย่างรวดเร็ว รู้สึกได้ถึงกลิ่นอายนั้นลดระดับความเร็วลงเซียวเสวียนและสวินเอ๋อต่างถอดใจประหนึ่งยกภูเขาออกจากอกโชคดีที่เซียวเหยียนยังรักษาความหนักแน่นไว้ได้ภายใต้ความเย้ายวนของพละกำลังระดับนี้กลิ่นอายของเซียวเหยียนลดลงฮวบฮาบว่องไวเพียงไม่กี่นาทีสั้นๆตกจากระดับเซียนยุทธ9ดาวลงมาที่6ดาวโดยประมาณแน่นอน6ดาวในเวลานี้หาใช่6ดาวของเซียวเหยียนในตอนแรกจะเทียบเทียมได้แม้เป็นระดับชั้นเดียวกันแต่มีความต่างในเชิงคุณภาพ เจ้าหมอนี่บีบอัดได้โหดจริงๆแต่นี่จะเกิดการดีดกลับด้วยเซียวเสวียนจุปากอุทานเขานึกไม่ถึงว่าเซียวเหยียนจะบีบอัดจาก9ดาวขั้นสุดกลับมาที่6ดาวในเฮือกเดียวเซียวเสวียนเพิ่งคิดถึงตรงนี้กลิ่นอายที่เซียวเหยียนบีบอัดถึง6ดาวก็เริ่มดีดกลับทว่าความเร็วในการดีดกลับเห็นได้ชัดว่าถูกเซียวเหยียนควบคุมจนช้าลงเป็นอันมาก6ดาวขั้นสุด7ดาวขั้นสุด8ดาว9ดาวกลิ่นอายค่อยๆไต่ระดับจวบจนดีดกลับไปที่9ดาวอย่างช้าๆแต่ไม่ได้ล่วงเลยไปถึง9ดาวขั้นสุดกลิ่นอายของเซียวเหยียนบรรลุถึง9ดาวสีหน้าเขาแปรเปลี่ยนอีกครากลิ่นอายที่เพิ่มสูงขึ้นหมาดๆถูกเขาบีบอัดลงไปใหม่แต่ครานี้กลิ่นอายที่ถูกบีบอัดนั้นขณะที่บรรลุถึง7ดาวขั้นสุดก็มิอาจบีบให้ลดลงไปได้อีกแล้ว พลังงานหนาแน่นเกินไปยังต้องมีการดีดกลับอีกแน่แต่นี่น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วรู้สึกถึงกลิ่นอายของเซียวเหยียนขึ้นขึ้นลงลงไม่หยุดเซียวเสวียนผงกศีรษะเล็กน้อยจากรูปการที่เห็นในตอนนี้ความผันผวนทั้งมวลล้วนอยู่ในความควบคุมของเซียวเหยียนนี่ทำให้เขาวางใจไม่น้อยการแสดงออกของเซียวเหยียนครานี้ทำให้เขาพึงพอใจอย่างยิ่ง สวินเอ๋อด้านข้างพยักหน้าเบาๆเซียวเหยียนดูดซับพลังงานมหาศาลเกินไปแต่ก็เพราะเหตุนี้เองจึงทำให้ปราณยุทธในกายเขาเลื่อนลอยจำเป็นต้องผ่านการบีบอัดซ้ำๆถึงจะทำให้ปราณยุทธในกายคืนสู่ความหนักแน่นมั่นคงเช่นที่ผ่านมา ฟูฟูผิวน้ำในสระมีฟองอากาศผุดขึ้นไม่หยุดกลิ่นอายของเซียวเหยียนเพิ่มขึ้นอีกรอบหลังชะงักงานได้ชั่วครู่แค่เวลาไม่ถึง5นาทีก็ทะลุสู่7ดาว8ดาวอย่างสบายๆก่อนนิ่งสนิทที่ระดับ8ดาวขั้นสุด 8 ดาวขั้นสุด รับรู้ถึงกลิ่นอายที่แน่วนิ่งและคงที่ของเซียวเหยียนเซียวเสวียนและสวินเอ๋อต่างรอบถอนใจพลังฝีมือเพิ่มขึ้น2ดาวยังดีที่เซียวเหยียนค้นหาจุดสมดุลที่เหมาะสมกับตัวเองที่สุดได้ภายใต้การโหมทวีของกลิ่นอาย หลังกลิ่นอายของเซียวเหยียนคงที่ดวงตาที่ปิดสนิทมานานถึงปีครึ่ง ก็สั่นไหวเบาๆตามด้วยเบิกโพลงฉับพลันภายใต้การจดจ้องของเซียวเสวียนกับสวินเอ๋อ วาบสองตาเบิกกว้างลำแสงสีแดงม่วงสองสายพุ่งยิงจากดวงตาเซียวเหยียนโจมตีเสาหินต้นหนึ่งในตำหนักระเบิดกระจุยเป็นผุยผง ลำแสงสองสายนั้นค่อยๆโรยราทว่าลูกตาที่เคยเป็นสีดำขลับของเซียวเหยียนกลับเหลือบประกายสีแดงม่วงรำไรและดูไปให้ความรู้สึกลี้ลับพิสดาร ปราณพิษร้อนระอุถูกคายออกมาจากลำคอรับรู้ถึงปานยุทธที่ล้นปรีดุจห้วงมหานาทีความรู้สึกซ่ามซ่านสุดบรรยายเอิบอาบซั่วสะพางกาย พร้อมกับเสียงกู่ก้องกังวานปนเสียงหงร้องมังกรคำรนจางๆแพร่ดังจากปากเซียวเหยียนออกมาอย่างยาวนานโค เสียงคำรามดุจฟ้ากริ้วดังกระหึ่มกลางตำหนักสะเทือนห้วงอากาศผืนนี้จนคลืนครันฮ่าฮ่าฮ่าสะใจ เสียงกู่ร้องสะท้อนวนเวียนในห้วงอากาศผืนนี้ค่อยอึดได้อึดใจค่อยจางหายไปเซียวเหยียนอ้าปากหัวเราะดังรั่นยกมือฟาดผิวน้ำร่างทะลึ่งเคลือดรอยผิวตกริมสระยืดอกยืนผงาดกลิ่นอายสุดสะพรึงที่แกร่งกร้าวสุดขีดโหมซัดจากกายอย่างขี้ฟ้าคลุมดิน ยินดีด้วยพี่เซียวเหยียนเห็นเซียวเหยียนออกจากด่านอย่างราบรื่นสวินเอ๋อกล่าวด้วยรอยยิ้มหวานๆเซียวเหยียนยิ้มยิ้มบิดขี้เกียจทีหนึ่งยกมือตะปบธาตุอากาศตรงหน้าห้วงอากาศผืนนั้นก็แหว่งเว้าเป็นรอยตะปบในทันทีรับรู้ถึงพละกำลังอันโอฬารพันลึกในกายเซียวเหยียนมีความมั่นใจหากเผชิญกับกูเย่าอีกคนต่อให้ไม่สำแดงทักษะยุทธใดๆเขาก็สามารถพิชิตอีกฝ่ายได้ใน20กระบวนท่า เซียนยุทธ8ดาวขั้นสุดตอนนี้เขาอยู่ระดับชั้นที่เทียบเคียงกับกูเย่าหรือกูหวาอัจฉริยะยุทธรุ่นเยาว์ของตระกูลกูแล้ว ขอบคุณท่านบรรพชน เซียวเหยียนกรอกตามาทางเซียวเสวียนที่บัดนี้อยู่ในสภาพแก่งอมแขนเสื้อสะบัดวูบคุกเข่าสองข้างอย่างไม่รังเลกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ไม่ต้องเอ่ยถึงระดับผู้อาวุโสลำพังแค่สายโลหิตสุดท้ายของตระกูลเซียวที่เซียวเสวียนเก็บรักษาไว้ให้รวมถึงคุณธรรมน้ำใจอันใหญ่หลวงที่เฝ้ารออย่างเดียวดายมานานลับแปมปี คนผู้นี้ก็ควรค่าให้เซียวเหยียนคุกเข่าวันทา เซียวเสวียนแย้มยิ้มปริ่มปลื้มพยุงเซียวเหยียนลุกขึ้นอย่างอ่อนโยนกล่าวว่าตระกูลเซียวมีความหวังแล้วไม่เสียแรงที่ข้าเฝ้ารอมานานแต่คนที่เจ้าต้องขอบคุณก็คือสาวน้อยยอดดวงใจของเจ้าถ้าไม่ได้ความช่วยเหลือจากนางเจ้าก็ไม่มีทางหลอมรวมพลังโลหิตทั้ง3ชนิดได้ เซียวเหยียนผงะเล็กน้อยหันหน้าไปทางสวินเอ๋อที่กำลังยิ้มพรายฝ่ายหลังกลับส่ายหน้าเนิบๆความหมายที่นางต้องการสื่อก็คือเซียวเหยียนมีหรือจะไม่เข้าใจก็คือไม่อยากให้ปฏิบัติต่อนางเสมือนคนอื่นไกลยามนั้นให้ความรู้สึกอุ่นวาบในทรวงมีศรีภรรยาเช่นนี้ผู้เป็นสามียังปรารถนาอันใดได้อีก เซียวเหยียนตอนนี้เมล็ดพันธุ์แห่งสายโลหิตใหม่ถูกเพาะไว้ตรงส่วนลึกของหัวใจเจ้าเรียบร้อยแล้วเจ้าต้องปกป้องมันให้ดีอย่าให้มันเกิดเหตุร้ายแรงอันใดเป็นอันขาดมันคือกุญแจสำคัญที่จะทำให้เจ้าบรรลุถึงระดับเจ้าจักรวาลยุทธเซียวเสวียนกล่าวด้วยสีหน้าจริงจัง ถ้าเจ้าไปถึงจุดนั้นได้สายโลหิตตระกูลเซียวที่มอดดับไปจะมีชีวิตขึ้นมาใหม่หนำซ้ำยังแข็งแกร่งกว่าสายโลหิตในอดีตอีกด้วย นี่เป็นความหวังหนึ่งเดียวที่จะกอบกู้ตระกูลเซียว เซียวเหยียนผงกศีรษะรับทราบยกมือลูบหน้าอกเบาๆเขารู้สึกได้ถึงจังหวะการเต้นของหัวใจที่ทรงพลังยิ่งขึ้นแม้แต่ปราณยุทธในกายยังสั่นกระเพื่อมเพราะความแรงของมัน นอกจากนั้นเจ้าต้องระวังตระกูลหุนเป็นพิเศษข้าเคยปะทะมันมาบ่อยครั้งคนเผ่านี้ค่อนข้างลึกลับและแปลกประหลาดต่อให้เป็นช่วงที่ตระกูลเซียวรุ่งเรืองก็ยังทำได้แค่คุมเชิงกับพวกเขาในบรรดา8เผ่าบรรพกาลตระกูลเซียวเคยมีช่วงที่เฟื่องฟูสุดขีดเวลานั้นตระกูลเซียวแกร่งสุดตระกูลกู่รองลงมาแต่ตระกูลหุนกลับลี้ลับพิสดารที่สุด ตามการประเมินของข้าขุมกำลังของตระกูลหุนน่าจะแข็งแกร่งกว่าตระกูลกู่เล็กน้อยเซียวเสวียนกล่าวด้วยสีหน้าเคร่งขรึม ปีนั้นตระกูลเซียวทำสงครามกับตระกูลหุนทั้งที่มีกองหนุนจากหลายฝ่ายทว่าจนแล้วจนรอดก็ไม่เคยเอาชนะได้ แต่จากจุดที่แสดงความชัดเจนถึงความเกรียงไกรของตระกูลหุนยิ่งไปกว่านั้นตระกูลหุนสืบทอดต่อ กันมาอย่างช้านานแต่คล้ายไม่เคยปรากฏเหตุการณ์สลายโลหิตเหือดแห้งเรื่องที่เป็นโจทย์นี้แกไม่ตกในใจเซียวเสวียนมาตลอด เสียงเริ่มแหบแล้ว ได้ยินคำพูดของเซียวเสวียนเซียวเหยียนและสวินเอ๋อต่างสีหน้าแปรเปลี่ยนขุมกำลังของตระกูลกู่เป็นเช่นไรสวินเอ๋อชัดแจ้งไม่มีใดเกินหลายปีที่ผ่านมาตระกูลกู่เคยปะทะกับตระกูลหุนแต่ส่วนใหญ่ก็คือชนะมากกว่าแพ้ฉะนั้นเมื่อได้ยินเซียวเสวียนบอกว่าตระกูลหุนยังแข็งแกร่งกว่าตระกูลกู่นางจึงยากที่จะยอมรับได้ จริงอยู่ตระกูลกู่เป็นชนเผ่าที่มีเสถียรภาพสูงสุดในบรรดาตระกูลทั้ง8แต่ตระกูลหลี่กลับลี้ลับแต่ตระกูลหุนลี้ลับเหลือเกินบนโลกนี้มีคนที่เข้าใจพวกเขาอย่างแท้จริงเกรงว่าจะมีอยู่เท่าหยิบมือเซียวเสวียนถอนใจเฮือกหนึ่งเห็นพวกเซียวเหยียนขมวดคิ้วจึงโบกมือกล่าว อย่างไรก็ตามตราบใดที่เจ้ายังไปไม่ถึงระดับเทพยุทธจงระวังตัวไว้ให้ดีในมือเจ้ามีหยกถัวเสือกูตี้คนของตระกูลหุนต้องมาหาเจ้าแน่ เซียวเหยียนผงกศีรษะเขากระจ่างแจ้งเช่นกันระหว่างเขากับตระกูลหุนไม่ว่าด้วยบุญคุณความแค้นระหว่างสองตระกูลหรือด้วยสาเหตุส่วนตัวอื่นใดเจ้าพวกนี้ไม่มีทางละเว้นเขาแน่ แต่นี่ไม่อาจกลายเป็นเหตุผลที่เขาหดตัวกลัวตายตราบใดที่ยังไม่ไปถึงก้าวสุดท้ายนั้นเขาจะไม่ยอมอ่อนข้อเด็ดขาดแม้ว่าคู่ต่อสู้ของเขาจะเป็นตระกูลหุนที่ลี้ลับพิสดารที่สุดก็ตาม พวกเจ้าเข้าสุสานมาได้2 ปีแล้วยังมีเวลาเหลืออีก1 ปีพวกเจ้าก็จะถูกส่งออกไปใน1 ปีนี้จงภาคเพียรฝึกปรือทำความคุ้นเคยกับพละกำลังที่เพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดเหล่านี้เซียวเสวียนตบไหล่เซียวเหยียนจากนั้นกำมือวูบคัมภีร์ที่มีภาพเปลวเพลิงนั้นปรากฏขึ้นบนอุ้งมือ นี่ก็คืออัคคีฟ้าสามจำแลงฉบับสมบูรณ์ซึ่งมีขั้นตอนสุดท้ายที่ว่าด้วยถ้าเจ้าฝึกสำเร็จยันตระกูลจะปรากฏขึ้นเมื่อควบคู่กับพลังแห่งสายโลหิตจะสามารถระเบิดพลังได้ถึงขอบเขตสูงสุด ได้ฟังคำพูดของเซียวเสวียนเซียวเหยียนจ้องเขม็งม้วนคัมภีร์ด้วยแววตาร้อนระอุในที่สุดก็ได้อัคคีฟ้าสามจำแลงฉบับสมบูรณ์ไว้ในมือแล้ว เซียวเหยียนรับม้วนคัมภีร์ของเซียวเสวียนนิ่งคิดเล็กน้อยจึงกล่าว ท่านบรรพชนในเมื่ออัคคีฟ้าสามจำแลงเป็นท่านคิดค้นขึ้นแสดงว่าในอดีตท่านน่าจะมีไฟวิเศษกระมัง พอฟังเซียวเสวียนยิ้มพยักหน้าถอนใจกล่าวว่า ปีนั้นข้ามีไฟวิเศษ3 ชนิดแต่เสียดายทั้งหมดนั้นล้วนถูกข้าระเบิดสิ้นในศึกครั้งสุดท้ายไปแล้ว ได้ยินคำพูดนี้เซียวเหยียนหนังตากระตุกนึกสะท้านในใจด้วยพลังฝีมือระดับเซียวเสวียนตอนนั้นยังถูกกดดันจนต้องระเบิดไฟวิเศษ3 ชนิดจินตนาการได้เลยว่าสถานการณ์ตอนนั้นคับขันปานใดแต่ที่ทำให้เซียวเหยียนรู้สึกสงสัยอยู่บ้างก็คือเซียวเสวียนน่าจะไม่มีเคล็ดวิชาเผาไหม้เช่นนั้นเขาควบคุมไฟพิเศษ3 ชนิดได้อย่างไร ฮ่าฮ่าฮ่าเคล็ดวิชาที่เจ้าฝึกนั้นดีก็จริงแม้ไม่ใช่เคล็ดวิชาชั้นสูงสุดเท่าที่ข้าเคยเห็นแต่วิวัฒนาการของมันก็น่ากลัวมากได้รับพลังงานโดยดูดกลืนไฟวิเศษนี่เป็นการก้าวเดินบนปลายดาบอย่างไม่ต้องสงสัยเคล็ดวิชาเช่นนี้ทั้งอันตรายและอหังกา คลายล่วงรู้ความคิดของเซียวเหยียนเซียวเสวียนยิ้มกล่าวปีนั้นข้าบังคับไฟวิเศษ3 ชนิดด้วยพลังฝีมือเฉพาะตัวล้วนๆหาได้กลืนกินหล่อหลอมพวกมันคนที่บรรลุถึงระดับนั้นต่อให้เป็นไฟวิเศษก็สามารถกำราบได้เซียวเหยียนพยักหน้าเล็กน้อยมิน่าเล่าที่แท้เซียวเสวียนใช้ออกด้วยวิธีดิบเถื่อนที่สุดมาควบคุมไฟวิเศษ3 ชนิดด้วยพลังฝีมือของเขาในตอนนั้นใครจะกำราบพวกมันไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ เคล็ดวิชาที่เจ้าฝึกว่าไปแล้วน่าจะเหมาะกับอัคคีฟ้าสามจำแลงมากที่สุดหลังผ่านการกลืนกินหล่อหลอมไฟวิเศษเหล่านี้ได้ถูกเจ้านำมาประยุกต์ใช้จนช่ำชองปราศจากอาการขัดขืนแม้แต่น้อยจุดนี้ต่อให้เป็นข้าในกาลก่อนก็ยากจะทำได้อย่างแนบเนียนเซียวเสวียนหัวเราะกล่าว และกล่าวอีกว่าในเมื่ออัคคีฟ้าสามจำแลงฉบับสมบูรณ์อยู่ในมือแล้วเจ้าก็วิเคราะห์ให้ละเอียดเถอะพยายามฝึกฝนจนกระทั่งปรากฏยันตระกูลให้ได้ก่อนและทำให้ได้ก่อนออกจากสุสานสวรรค์ เซียวเหยียนพยักหน้าจากนั้นไม่พูดมากหมุนตัวคุยกับสวินเอ๋อ2-3 คำก็นั่งขัดสมาธิทันทีนำม้วนคัมภีร์บน ทาบบนหว่างคิ้วและเริ่มดูดซับข้อมูลมหาศาลในนั้นจัดเก็บลงใส่สมอง การดูดซับดำเนินอยู่นานมากเซียวเหยียนจึงค่อยๆลืมตาขึ้นบนหน้าปรากฏเขาลอยครุ่นคิด อัคคีฟ้าสามจำแลงชั้นที่1ชั้นที่2ชั้นที่3ทันใดนั้นเซียวเหยียนประสานท่ามือฉับไวในเวลาไม่กี่วินาทีสั้นๆอัคคีฟ้าสามจำแลงก็ถูกเขาขับเคลื่อนเต็มอัตราขณะเดียวกันกลิ่นอายในกายเซียวเหยียนทบทวีพรวดพราด ปราณยุทธร้อนระอุและดุร้าวไหลเวียนในกายเซียวเหยียนเร็วจีอุณหภูมิร้อนจัดค่อยๆแผ่กระจายและแทรกซึมเข้าหลอดเลือดคล้อยหลังการแทรกซึมของไอร้อนน้ำเลือดที่ไหลเวียนในหลอดเลือดจู่ๆทวีความเร็วเฉียบพลันอาศัยญาณสัมผัสอันเด่นล้ำเซียวเหยียนสามารถรับรู้ได้ถึงพลังงานแปลกๆชนิดหนึ่งกำลังพุ่งกระฉูดในหลอดเลือดพินิจจากจุดหมายปลายทางปรากฏว่าเป็นใจกลางระหว่างคิ้วของตนขณะพลังงานแปลกๆนั้นวิ่งวนในร่างเซียวเหยียนหว่างคิ้วของเขาเริ่มเปล่งรัศมีวิบวับในความพร่าพรายนั้นลายเส้นอันผิวไหวเป็นธรรมชาติค่อยๆปรากฏออกมาและหลังจากลายเส้นนี้คลายยังมีเส้นอื่นตามติดมาอย่างต่อเนื่อง ฟิวขณะที่ลายเส้นแปลกประหลาดนี้ปรากฏขึ้นถึง3เส้นเสียงเบาหวิวเสียงหนึ่งกลับแพร่ดังในกายเซียวเหยียนตามด้วยลายเส้นทั้งหมดนั้นค่อยๆเลือนหายไปตอนนี้ลายเส้นเหล่านั้นอันตรธานเซียวเหยียนลืมตาขึ้นหัวคิ้วขมวดแน่นในตาฉายแววกังขาชัดเจนว่าไม่เข้าใจไฉนถึงล้มเหลว ยันตระกูลเซียวแบ่งออกเป็น9เส้นเมื่อคู่เพียงปรากฏแค่3เส้นเซียวเสวียนด้านข้างเอ่ยขึ้นขั้นสุดท้ายของอัคคีฟ้าสามจำแลงนี่ก็คือการวาดยันตระกูลแม้ยันตระกูลจะอยู่ในกายเจ้าตลอดมาแต่ต้องได้รับการปลุกชีพจากเจ้าการวาดยันตระกูลต้องใช้ปราณยุทธมหาศาลมาควบคุมที่แม่นยำเจ้าเพิ่งยกระดับพลังฝีมือได้ไม่นานเห็นชัดว่ายังปราศจากการควบคุมที่คล่องแคล่ว แค่3เส้นก็หมดพลังถึงปานนี้ต่อสู้กับคนอื่นใครยังจะกล้าสำแดงยันตระกูลอีกล่ะเซียวเหยียนรำพันด้วยรอยยิ้มคืน ขอเพียงเจ้าปลุกชีพยันตระกูลสำเร็จต่อไปก็ไม่ต้องสิ้นเปลืองปราณยุทธมากมายมาวาดมันอีกแค่คิดก็สามารถสำแดงทักษะยันตระกูลออกมาได้แล้วดังคำที่ว่าหมื่นเรื่องเพียงยากแค่ก้าวแรกการปลุกชีพยันตระกูลก็คือขั้นตอนที่ยากเย็นที่สุดเซียวเสวียนยิ้มกล่าวเอาละฝึกต่อเถอะครั้งแรกวาดได้3เส้นก็นับว่าไม่เลวแล้วสงบสติเพ่งสมาธิบังคับปราณยุทธแต่ละสายอย่างแม่นยำสุดท้ายจะวาดออกมาได้ทั้ง9เส้นเอง กับการเร่งเร้าของเซียวเสวียนเซียวเหยียนได้แต่พยักหน้ารับคำมองสวินเอ๋ออย่างอ่อนใจอีกฝ่ายก็ป้องปากหัวเราะอย่างเบาๆทำท่าน่าเอ็นดูเป็นเชิงอยากช่วยแต่จนปัญญา สูดหายใจลึกๆเซียวเหยียนสงบจิตใจอย่างรวดเร็วรวบรวมสมาธิเริ่มฝึกวาดยันตระกูลอีกครั้ง อัคคีฟ้าสามจำแลงการฝึกฝนยันตระกูลนั้นยากเกินความคาดหมายของเซียวเหยียนตอนแรกคิดว่าเจ้าสิ่งนี้จะไม่กินแรงมากนักที่ไหนได้กลับยุ่งยากป่านนี้ดูเหมือนขีดวาดไม่กี่เส้นแต่ต้องใช้ปราณยุทธมหาศาลและต้องมีการควบคุมที่แม่นยำราวกระจับวางจนบัดนี้เซียวเหยียนค่อยจำแจ้งเทียบกับตระกูลอื่นๆที่ได้รับยันตระกูลจากชนรุ่นก่อนโดยตรงพวกเขาตระกูลเซียวช่างน่ารันทดปานใด แต่โชคยังดีในสุสานสวรรค์นี้มีเวลาเหลือเฟือแม้คืบหน้าช้ามากแต่อย่างไรก็ต้องสำเร็จเข้าสักวันการเวลาแล่นไหลอย่างรวดเร็วภายใต้การฝึกหนักของเซียวเหยียนแม้ระหว่างนั้นแห้งแล้งจำเจอยู่บ้างแต่ยังดีมีสวินเอ๋ออยู่เป็นเพื่อนจึงไม่รู้สึกเหงาหงอยบางครั้งเซียวเหยียนรู้สึกคิดถึงพวกกูชิงหยางที่ถูกทิ้งอยู่ภายนอกของใกล้สุสานนั้นแต่ภายใต้ความเข้มงวดกวดขันของเซียวเสวียนทั้งหมดเขาเลยหมดโอกาสแอบอู้โดยสิ้นเชิง ภายใต้การฝึกอันน่าเบื่อเวลาครึ่งปีผ่านพ้นไปอย่างว่องไวในตำหนักที่อบอวลด้วยกลิ่นอายเก่าแก่เงาร่างผอมเพรียวสายหนึ่งนั่งขัดสมาธิดวงตาหลับสนิทกลิ่นอายล้ำลึกโอฬารแผ่ซ่านทั่วสะพางเวลานี้ตรงหว่างคิ้วของเขามีลายเส้นพิสดารสีแดงม่วงหลายเส้นที่คล้ายถูกวาดออกมาด้วยพู่กันที่มองไม่เห็นด้ามหนึ่งพินิจถี่ถ้วนเส้นที่8นั้นตวัดหางอย่างแนบเนียนไร้ที่ติยันตระกูลที่แผ่กระจายพลังพิเศษเกือบจะสมบูรณ์แล้วข้างกายเซียวเหยียนเซียวเสวียนผงกศีรษะเนิบช้าขณะมองดูยันตระกูล8เส้นที่ปรากฏขึ้นเหนือหว่างคิ้วของเซียวเหยียนสามารถวาดออกมา8เส้นในเวลาครึ่งปีระดับความเร็วนี้ทอดตาทั่วตระกูลเซียวในอดีตจัดว่ายอดเยี่ยมแล้วยิ่งกว่านั้นเซียวเหยียนเพิ่งหัดวาดหลังจากพลังฝีมือโหมทวีได้ไม่นานนี่ทำให้ระดับความยากสูงขึ้นไม่น้อย ทว่าขณะที่เซียวเสวียนผงกศีรษะพลันเห็นจุดเล็กจิ๋วสีแดงม่วงจุดหนึ่งปรากฏขึ้นตรงหว่างคิ้วเซียวเหยียนเห็นเช่นนี้เซียวเสวียนตะลึงลานพึมพำเสียงตะหนกเจ้าหนุ่มนี่ถึงกับจะวาดเส้นที่9แล้วงั้นเหรอ พร้อมกับที่เซียวเสวียนตื่นตระหนกจุดสีแดงม่วงนั้นเริ่มลากเป็นเส้นตรงจนกระทั่งตวัดหางสิ้นสุดอย่างหนักแน่นและระหว่างกลางปราศจากการหยุดชะงักและดูไปให้ความรู้สึกลื่นไหลประหนึ่งเมฆาคล้อยวารีเคลื่อน เจ้าหนุ่มนี่เป็นคนที่น่าอัศจรรย์ใจจริงๆลายเส้นสุดท้ายลุล่วงอย่างช้าๆภายใต้การตื่นตะลึงของเซียวเสวียนและเสี้ยวขณะที่เส้นสุดท้ายขมวดหางยันตระกูลสีแดงม่วงอันลี้ลับแปลกตาดวงหนึ่งก็ปรากฏขึ้นบนหน้าผากเซียวเหยียน พริบตาที่ยันตระกูลเสร็จสมบูรณ์เลือดในกายของเซียวเหยียนจู่ๆไหลสู้พร้อมกับเสียงแปลกๆแพร่ดังจากหลอดเลือดทั่วร่าง สำเร็จแล้วได้ยินเสียงแล่นไหลของน้ำหลอดเลือดนั้นในตาเซียวเสวียนฉายแววลิงโลดฟูยันตระกูลเสร็จสมบูรณ์เซียวเหยียนลืมตาทันใดประกายแสงสีแดงม่วงสว่างวาบในดวงตาก่อนมอดดับในอึดใจและยันตระกูลตรงหว่างคิ้วก็ค่อยๆจางหายจากผิวหนังในหนึ่งห้วงความคิด ปลุกชีพสำเร็จเสียทีเซียวเหยียนระบายลมหายใจยาวเหยียดแม้ยันตระกูลที่หว่างคิ้วจะอันตรธานแล้วแต่เขารู้สึกได้ว่าใต้ชั้นผิวหนังตรงระหว่างคิ้วกำลังล่องลอยอยู่ด้วยดวงแสงพลังงานแปลกๆดวงหนึ่ง เมื่อมียันตระกูลที่สมบูรณ์แบบเช่นนี้ต่อไปก็ไม่จำเป็นต้องขับเคลื่อนอัคคีฟ้าสามจำแลงอีกเลยแค่ความคิดขยับวูบยันตระกูลดวงนี้ก็จะแปรเปลี่ยนเป็นศาสตร์ลับที่สมบูรณ์แบบสูงสุด รุกยืนขึ้นเซียวเหยียนกระตุกร่างเบาๆได้ยินเสียงข้อกระดูกดังรั่นอดแย้มยิ้มไม่ได้การฝึกถึงครึ่งปีเศษไม่เพียงทำให้เขาปลุกชีพยันตระกูลสำเร็จซ้ำยังทำให้การบังคับปราณยุทธในกายฟื้นฟูถึงระดับสันทัดจัดเจนเฉกเช่นที่ผ่านมาเขาในเวลานี้ต่างหากจึงได้ชื่อว่าเป็นเซียนยุทธ8ดาวขั้นสุดอย่างแท้จริง คำนวณเวลาดู3 ปีน่าจะครบแล้วกระมัง รู้สึกถึงความแตกต่างจากตอนที่เพิ่งเข้าสู่สุสานสวรรค์เซียวเหยียนเงยหน้าขึ้นช้าๆมองดูทางเข้าตำหนักโบราณแห่งนี้ บางทีน่าจะถึงเวลากลับออกไปแล้ว เอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่3นะครับมีบางช่วงเสียงแหบแห้งไปบ้างก็ขออภัย โอเคก็จะทยอยลงให้เรื่อยๆจนครบแหละครับโอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ตามรับฟังนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ๊งๆเพื่อไม่ให้พลาดคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับ